ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเมนูนะครับกระดูกหมูตุ๋นยาจีนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กนะครับ เพราะว่า แม่นมเนี่ยทำให้ผมกินเนี่ยบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่เป็นสูตรยาจีนจริงๆนะครับ คือใส่ 4 อย่างนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ต้องบอกว่าปรุงน้อยมากนะครับ ปรุงแค่แบบเกลือนิดเดียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายแต่ซุปที่ได้ออกมาเนี่ยหอมกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวเลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ หรือว่าหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับหรือว่า อยากสอบถามพูดคุยนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีนะครับแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวกระดูกหมูนะครับ ก็เป็นกระดูกติด เนื้อนะครับ แบบนี้ใช้เป็นกระดูกอ่อนนะครับ อันนี้ผมจะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็มาดูในส่วนผสมของยาจีนนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแชตี่นะครับ ตัวแชตี่เนี่ยก็จะช่วย ในเรื่องสรรพคุณต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ว่าช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัวลำไยแห้งนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นลำไยอย่างดีนะครับ เกากี้ครับ แล้วก็ฮ่วยซัวนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสมุนไพรนะครับที่ สุดยอดมากๆนะครับ ก็คือใส่ไปต้มแล้วเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ เนี่ยก็คือมีแค่นี้เองแล้วก็เครื่องปรุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตอนที่เราต้มกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับจากวันนี้ผมจะใช้กระทะนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ อันนี้น้ำเปล่า1 ลิตรนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตั้งไฟนะครับ จากนั้นก็ใส่กระดูกหมูลงไปได้เลยนะครับ อันนี้กระดูกหมูล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สะเด็ดน้ำเลือดมันออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องยาจีนของเรานะครับ อันนี้ผมเอาไปล้างแล้วนะครับ1น้ำนะครับ คือหมายถึงเอาตัว เครื่องต่างๆนะครับ ไปล้างผ่านน้ำนะครับ เพื่อบางทีเดี๋ยวเพื่อมันมีสิ่งสกปรกต่างๆติดอยู่นะครับ มันก็จะได้หลุดออกไปนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอจนกว่าทุกอย่างจะ เดือดนะครับ ระหว่างนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปคน อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ จากนั้นนะครับ พอทุกอย่างเริ่ม เดือดแล้วนะครับ ให้เราช้อนฟองออกนะครับ หลังจากช้อนฟองหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่า กลิ่นเนี่ยหอมมากๆนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะ ปรุงรสนะครับด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ นิดหน่อยนะครับ อันนี้แค่นิดเดียวนะครับ บอกว่าอันนี้เป็นสูตรที่แบบว่าผมชอบกินมากนะครับ ตอนเด็กๆคือแม่นมเนี่ยทำให้กินบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยครับ จากนั้นผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณ2ช้อนชาง่ายมากๆ คือแบบเนี้ยใส่แค่เนี้ยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะครับ เน้นการกินสมุนไพรนะครับ ช่วยบำรุงร่างกายนะครับ ตัวแชตี่เนี่ยต้องบอกว่ามี สรรพคุณมากมายนะครับ แล้วก็ อร่อยด้วยนะครับ ใส่ลงไปแล้วได้กลิ่นหอมมากๆนะครับ แล้วเราก็เปิดไฟอ่อนๆนะครับ ตุ๋นมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากระดูกหมูมันจะ นุ่มนะครับอันนี้ก็ให้เราใส่น้ำไว้เยอะหน่อยนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหมูจะนุ่มแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ไม่ต้องปิดฝานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ นี่กระดูกหมูตุ๋นยาจีนนะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นสูตรของแม่นมผมเองนะครับ เมนูนี้เนี่ยผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้ว ต้องบอกเลยนะครับว่ากลิ่นนี่หอมมากๆนะครับ เดี๋ยวผม จะลองชิมให้ดู ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ สมุนไพรนิดนึงนะครับ แต่กลิ่นเนี่ยมันจะไม่ออกแบบว่าเป็นยาจีนมากนะครับ นะมันจะเป็นแบบหอมๆนะครับ แล้วก็มีตัวสมุนไพรอยู่นะครับ ต้องบอกว่าหอมมาก เดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะครับ แค่ ใช้ตัว ความหวานของตัวลำไยนะครับ กลิ่นหอมของตัวแชตี่นะครับ แล้วก็กลิ่นหอมของ ตัว ที่เขาเรียกว่าโกจิเบอรี่ <laughs> หรือว่าเดี๋ยวนะนึกไม่ออกหรือว่าที่เขาเรียกว่าตัวเกากี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะได้หลายๆรสชาติรวมกันนะครับนะ ตัวเกากี้ก็จะให้ความ เปรี้ยวนะครับนิดๆนะครับ นะ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ เปื่อยนุ่มมากเดี๋ยวชิมตัวน้ำซุปดูนะครับ อร่อยมาก คือเป็นซุปที่ผมชอบมากเลยแบบกินมาตั้งแต่เด็กมันจะมีความหวานนะครับมีความหอมมีรสเปรี้ยวเล็กๆแล้วก็มีความขมนิดๆนะครับ แต่กินด้วยกันเนี่ยมันลงตัวมากๆนะครับจริงๆผม กินมาตั้งแต่เด็กนะครับโตมาผมเลยกินแบบรสชาติขมๆได้อะยังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ